คลิปนี้ถูกดองไว้จนเป็นส้ม ถ้าแม่นปลาแดกนี่หนอนก็คือสิขึ้นแล้วครับพี่น้อง ไปครับทุกคนมื้อนี้สิพาไปเทศกาลกินไก่ and เบียร์ Festival สองพันยี่สิบสาม แห่งเมืองแทกู งานนี้ถูกจัดขึ้นทุกปีครับผมอยู่จังหวัดเขตแทกูนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับผม เทศกาลกินไก่ and เบียร์ อันยองสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนนะครับผมสำหรับมื้อนี้ครับผมบ่าวโพดสิพาพี่พาน้องไปเที่ยวเทศกาลกินไก่ and เบียร์ Festival สองพันยี่สิบสาม แห่งเมืองแทกูนะครับผมการเดินทางของเฮามื้อนี้นะครับเฮาจะนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับผมเป็นรถไฟใต้ดินนะครับเพราะว่าเกาหลีเพิ่นมีพื้นที่น้อยนะครับทุกคนจากเหนือจรดใต้นะครับผมแค่หกร้อยกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับการเดินทางของเฮามื้อนี้นะครับเฮาก็ไปแลกชิปแลกอิหยังแล้วเรียบร้อยนะครับผมบ่าวโพดก็นั่งรถไฟใต้ดินความเร็วสูงครับผมสองร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับหลังจากที่เราแลกชิปแลกหยังมาแล้วเรียบร้อยนะผมนั่งรถไฟประมาณห้านาทีนะครับแต่ว่าเราต้องย่างไปสถานที่จัดงานประมาณสิบนาทีนะครับทุกคนนี่นะครับผมก็อยู่ใกล้ๆกับหอคอยแทโกเลยนะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับสวนสนุกครับผมโอบังแลนด์นะครับผมหรือว่า E-World นั่นเองนะครับหลังจากที่เฮามาเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาเข้างานอยากสิบอกว่างานนี้เป็นงานฟรีนะครับทุกคนผู้ใดมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวกันนะครับผมในช่วงฤดูหน้าร้อนนะครับกับเทศกาลกินไก่ and เบียร์นะครับผม Festival บ่าวโพดก็มาฮอดแล้วก็ไปถ่ายรูปเซลฟี่อีหยังหน้างานแล้วเรียบร้อยนะผมเฮาก็มาต่อแถวซื้อเบียร์นะครับเบียร์เพิ่นที่คนมาขายนะผมก็จะเป็นเบียร์แบบว่าต้นตำรับเลยนะครับผมเป็นของคลาสนะครับทุกคนมีตั้งแต่ original นะครับจนว่าฮอดปัจจุบันก็คือกระป๋องสีฟ้านะครับที่ทุกคนนิยมกินกันนะครับผมผู้ใดบ่รู้จักนี่เป็นไปบ่ได้เลยนะครับผมสำหรับเบียร์คาดก็เป็นที่นิยมของคนคอเบียร์นะครับรสชาติอาจสิแตกต่างจากบ้านเฮาจักเล็กน้อยนะครับทุกคนแต่ว่ามีความนุ่มมีความละมุนเด้อครับทุกคนนะครับอาจจะบ่คือเบียร์ช้างเบียร์สิงห์บ้านเฮาหลังจากที่เฮาได้เบียร์แล้วเรียบร้อยนะครับเฮาก็เผาหัวกันก่อนก็เต้นย่องแย่งย่องแย่งนะครับผมเฮาก็ได้ไก่แล้วเรียบร้อยนี่ครับทุกคนก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นนะครับผมมาอำนวยความสะดวกให้นะครับหลายคนอาจสงสัยว่าเออมาแบบนี้นะครับผมบ่เป็นตาย้านบ่มันคนละส่วนกันนะครับผมอันนี้คือเฮาก็คล้ายๆกับนักท่องเที่ยวคนหนึ่งนะครับมื้อนี้นะครับผมเฮาก็เติมพลังกันก่อนหลังจากที่เผาหัวแล้วเรียบร้อยนะครับว่าผมก็ซื้อไก่มาสองกล่องครับผมกับทีมงานมื้อนี้ก็เลือกกินเป็นเบียร์ original พอนะครับผมเป็นกระป๋องสีขาวนะครับนี่ครับเฮากินเบียร์ไปเติมพลังกันก่อนครับทุกคนก่อนสิไปโยกย้ายนะออกสเต็ปลีลาเด้าเหยาะเด้ายอนอยู่หน้าเวทีนะครับทุกคนมื้อนี้พามาเบิ่งหมอลำเกาหลีนะครับแต่ว่าอยากสิบอกว่าบ่คือหมอลำบ้านเฮาดอกครับทุกคนนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นแบบว่าประเทศนิยมเนาะเป็นระดับแบบว่านานาชาตินั่นเองนะครับก็สิมีศิลปินไฮโยลีนมานะครับผมแล้วก็ดีเจ หลายๆคนนะครับเขาง่ายๆเลยครับเป็นคล้ายๆกับแบบลักษณะของแบบผับเปิดนะครับแต่ว่าขนาดใหญ่แฮงครับเนื้อที่ประมาณแปดสิบไร่เลยครับสำหรับงานนี้เป็นงานประจำปีของจังหวัดแทกูนะครับผมเทศกาลกินไก่ and เบียร์ Festival นะครับเฮาก็เตรียมแต่เงินไปอย่างเดียวครับผมค่าเข้างานอิหยังก็บ่มีนะครับทุกคนเป็นงานฟรีนะครับเพิ่นก็มีห้างร้านของการขายไก่นะครับผมเป็นไก่ทอดที่ขึ้นชื่อของเกาหลีนะครับหลายๆร้านเพิ่นก็มาร่วมตัวกันนะครับผมกินกับไก่นี่เป็นอิหยังที่ลงตัวมากๆเพิ่นก็มีตำนานมานะครับกว่าสิได้มาเป็นเทศกาลกินไก่ and เบียร์ของเกาหลีนะครับทุกคนนี่นะครับคนเกาหลีมักกินไก่กับเบียร์นะครับตอนนี้ครับเฮาก็กำลังม่วนพี่น้องเอ้ยนะครับผมศิลปินดีเจเพิ่นออกมานะครับเฮาก็อยู่ย้ออยู่ย้อนไปนะครับผมแต่ว่าดีอย่างหนึ่งนะครับทุกคนสำหรับช่วงเทศกาลหน้าร้อนคอนเสิร์ตแบบนี้เพิ่นจะมี แบบว่าน้ำพุครับพี่น้องเป็นน้ำฉีดพี่น้องบ่าวโพดก็เว้าบ่ถึงนะครับทุกคนเวลาเราเต้นเมื่อยๆนะครับเพิ่นก็จะฉีดน้ำมาให้คนประมาณแสนออนนี่แหละครับพี่น้องอยากสิบอกว่าม่วนแฮงนะครับสำหรับงานนี้นี่ครับศิลปินไฮโยลินนะครับผมก็เป็นศิลปินระดับประเทศของเขานะครับผมก็ออกมาในการแสดงนะครับผมแบบว่าม่วนแฮงครับทุกคนบ่อยากเมือเรือนเลยบ่อยากเมือห้องบ่อยากกลับห้องเลยครับสำหรับงานนี้นะครับผมบ่าวโพดก็ไปตั้งแต่บ่ายสามจนฮอดสี่ทุ่มครับงานเพิ่นก็จะบ่เลิกดึกปานใดนะครับลูกเล็กเด็กน้อยนะครับผมอยากสิบอกว่าคนประเทศนี้พาลูกไปเที่ยวนี่ดีขนาดเลยนะครับผมก็บ่มีงอแงเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมบ่าวโพดก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผู้ใดมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวกันนะครับเด้อนะครับผมเทศกาลกินไก่ and เบียร์ Festival นะครับผมสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่แล้วเจอกันพี่น้องนะครับมีโอกาสก็อยากจะไปอีกอยู่ดอกครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมเบิดเวลาแล้วนะครับบ่าวโพดต้องขอลาไปก่อนฝากไว้ส่ำนี้นะครับสำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ